คุณผู้ชมก็ได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับโรคของสุนัขพันธุ์เล็กกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีเวลาว่างเนี่ยนะคะ ก็ควรจะพาน้องหมาไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะ เจออาการอะไรผิดปกติก็รีบพบแพทย์โดยด่วนเลยล่ะค่ะ กรณีที่เป็นพวกเกี่ยวกับโรคข้อสะโพกหรือโรคกระดูกเนี่ยค่ะคุณหมอสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างล่ะคะ
ค่ะ ค่ะสาเหตุเนี่ยก็คือยกตัวอย่างเช่นหนึ่งก็คือพันธุกรรม
ค่ะ
ก็คือเป็นไปได้อย่างข้อสะโพกเนี่ยก็คือเขาเชื่อว่าถ้าพ่อกับแม่เป็น
อืมลูกก็จะ
ลูกก็จะเป็นแล้วก็จะแสดงอาการรุนแรงกว่าอันที่สองก็คือการเลี้ยงดูเช่นพื้นลื่นอ่าก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อันที่สามเนี่ยอาจจะขึ้นกับกิจกรรมที่สุนัขทำนะคะเช่นถ้าสุนัขที่ออกกำลังกายมากๆก็จะทำให้เกิดข้อข้อเสื่อมได้ง่ายนะคะแล้วก็อันที่สี่เขาบอกว่าน้ำหนักตัว
ค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกว่าอาการพวกนี้เนี่ยมีสี่ระดับนี้มีแบบไหนบ้างนะคะคุณหมอ
ค่ะก็คืออาการเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวหมอมีโมเดลให้ดูอะค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้จะเป็นหัวเข่าของสุนัขนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีแผลหลุมบริเวณที่หัวเข่าเล็กน้อยอ่า
ค่ะ
สีแดงๆค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยหัวเข่าเนี่ยจะมีกระดูกอ่อนซึ่งจะเป็นลักษณะของพื้นที่เรียบสีขาวแล้วก็ไม่ขรุขระก็จะเห็นว่าเริ่มมีแผล
ค่ะ
ที่กระดูกอ่อนอันนี้ก็เป็นระยะแรกนะคะส่วนระยะที่ตามมาเนี่ยก็คือจะเห็นว่าแผลหลุมเนี่ยก็คืออาจจะลึกขึ้นตัวกระดูกเนี่ยก็จะเริ่มขรุขระ มีกระดูกงอกที่ผิดปกติเกิดขึ้นมานะคะแล้วก็นอกจากนั้นน้ำในข้ออาจจะน้อยลงส่วนระดับที่สามระดับที่สี่เนี่ยก็คือจะเห็นว่าตัวของเนื้อกระดูกอ่อนนะคะมันมันแทบจะเป็นแผลทั้งหมดเลยไม่แทบจะไม่มีส่วนที่ดีทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะแล้วก็ตัวของเนื้อกระดูกเองเนี่ยก็คือมีการสร้างแล้วก็การทำลายที่ผิดปกติ
อืม อืม
โรคที่เกิดขึ้นกับน้องหมาพันธุ์เล็ก ในปัจจุบันนับว่ามีหลายโรคเลยนะคะ และหนึ่งในโรคสุดฮิตนั้นก็คือ โรคที่เกี่ยวข้องกับข้อกระดูกในน้องหมา ที่น้องเศรษฐีและน้องไอติมป่วยอยู่นั่นเองค่ะ
ปัจจุบันก็คือพบว่าในสุนัขที่เป็นโรคข้อนะครับมีจำนวนค่อนข้างมากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วโรคข้อเนี่ยเป็นหนึ่งในสามของโรคกระดูกที่เราพบกันสาเหตุที่เกิดขึ้นอาทิเช่นนะครับหนึ่งอาหารนะครับสองกรรมพันธุ์หรือสามอาจจะเกิดจากโรคบางอย่างที่เป็นโรคของทางภูมิคุ้มกันก็ได้รวมถึงการเลี้ยงดูที่บนพื้นที่ลื่นก็ได้นะครับการรักษานะครับคือเราจะเริ่มจากการให้ยาก่อนในเบื้องต้นก็คือว่าเราจะให้ยาในกลุ่มของที่ว่าเสริมสร้างน้ำเลี้ยงข้อหรือกระดูกอ่อนนะครับอาจจะเป็นพวกกลูโคซามีนหรือว่าคอนไดตินซึ่งถ้าได้ยาทั้งสองอย่างนี้จะค่อนข้างดีตัวกลูโคซามีนคืออะไรกลูโคซามีนคือเป็น ยาที่ใช้หรืออาหารเสริมที่ใช้สำหรับสร้างน้ำเลี้ยงข้อในขณะที่คอนดอยตินคำว่าคอนดอยตินคือมาจากคำว่า chondral chondral คือว่ากระดูกอ่อนนี่คือคอนดอยตินเนี่ยจะไปสร้างกระดูกอ่อนได้ค่อนข้างดีดังนั้นเมื่อเราใช้สารสองตัวนี้ในเป็นอาหารเสริมหรือว่าทางในการทางยาทางคลินิกเนี่ยก็คือจะสามารถที่รักษาโรคข้อได้ค่อนข้างดีในส่วนของอาหารเสริมนะครับก็ในทางของบริษัท International Pet Food คือหรือในนามเจอไฮที่เรารู้จักกันเนี่ยปัจจุบันก็เจอไฮก็วิจัยอยู่ประมาณหนึ่งปีแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ในกลุ่มของเขาเรียกว่าเจอไฮเฮลตี้นะครับซึ่งเจอไฮเฮลตี้ตัวแรกที่จะออกก็คือ Flexi Fix ในส่วนของ Flexi Fix นะครับจะประกอบด้วยอาหารเสริมที่เรียกว่ากลูโคซามินและคอนไดตินนะครับซึ่งในแปดแท่งของ Flexi Fix เนี่ยนะครับก็จะมีประกอบด้วยกลูโคซามินถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมเป็นอย่างน้อยแล้วก็คอนไดติน หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งจากการวิจัยและทดลองมาหนึ่งปีเต็มเนี่ยเราพบว่าตัวนี้สามารถที่จะรักษาโรคข้อหรือใช้ช่วยเสริมโรคข้อได้ค่อนข้างดีและสามารถกินได้ทั้งสุนัขทุกเพศทุกพันธุ์ทุกอายุนะครับในกรณีที่เราห่วงในเรื่องของน้ำเลี้ยงข้อยังไม่เป็นโรคข้อก็สามารถกินกลูโคซามินเฟล็กซิฟิกได้นะครับ